วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของยายจิ๋มค่ะ เดี๋ยวจะไปดูนะคะว่า นอกจากจะเซอร์ไพรส์วันเกิดแล้ว เขายังมีการขายขนมกล้วยนะคะ แต่ปิ้งในใบจากสมัยก่อนเราจะเรียกว่าขนมจาก จะไปดูรวมๆเลยค่ะว่า วันเกิดแล้วก็ขายขนมกล้วยปิ้งนะคะ ที่เรียกว่าขนมจากเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ชาดาเอ๊ะมาดูหน้าบ้านเรามีอะไร หน้าบ้านเรามีขนมกล้วยนะคะ หรือที่เรียกว่าอะไรนะขนมจากนี่มีสโลแกนร้านไหม
เอาสกุลสโลแกนร้านเลย
คำแรกติดใจคำต่อไปติดคอแน่นอนค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าข้างในที่สุกแล้วเป็นยังไง นี่นะคะ ขนมกล้วยนะคะ ที่เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ โอ้หอมมากค่ะ เรามาชิมกันนะคะ โอ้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 
อร่อยป่ะ
ถ่ายรูปนะ
พี่นิดมาเลย
โอ้ย
โอ้ย
ยกมือไหว้ด้วย
ขอให้ยายจิ๋มสุขภาพแข็งแรงขอให้รวยรวย
เก่งนะ